สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวิชัย จิตต์เสรี จากรายการพบสถาปนิก วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะเอา คลิปต่างๆที่ที่อยู่ในหนังสือช่างประจำบ้านนี้นะฮะมาทำเป็นคลิปเล็กๆนะฮะเพื่อให้ ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจปัญหาต่างๆแล้วก็แก้ไขได้ด้วยตัวเอง นะผมจะกรุ๊ปขึ้นมาเป็นสักสาม สามหัวข้อใหญ่ๆที่มันต่อเนื่องกับ เหตุการณ์ในปัจจุบันเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะมรสุมมาก็อาจจะเกิดจากการทรุดตัวของอาคารนะฮะการเพิ่มน้ำหนักอาคารแล้วก็การรั่วซึมอะไรต่างๆนะฮะวันนี้ผมจะมาเริ่มที่ข้อข้อแรกเลยข้อหนึ่งนะฮะข้อหนึ่งเนี่ย สาเหตุการทรุดตัวของตัวบ้านนะฮะไม่เกิดจากเริ่มเลยเนี่ยจากฐานรากฐานรากของของตัวบ้านเนี่ย มันก็จะมาจากเข็ม นะเริ่มที่เข็มก่อน ที่ที่ที่ทรุดตัวที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเข็มตัวตัวบางตัวเนี่ยเกิดการแตกหัก แต่คนคุมงานหรือคนตอกเนี่ยไม่ได้ใส่ใจวิธีการนับโบเขาหรือการตอกจำนวนครั้งเนี่ยสำคัญมากเพราะแต่ละแต่ละแต่ละตัวเนี่ยน่าจะตอกด้วยจำนวนครั้งที่เท่าๆกัน แต่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งที่ตอกแล้วหายไปเลย อันนี้เป็นสาเหตุสองอย่างใหญ่ๆนะฮะอย่างแรกอาจจะเกิดจากบ่อน้ำที่เดิมที่เป็นอยู่ตัวนี้สำคัญนะฮะอาจจะต้องตอกเสริมขึ้นมาอีกสองสามต้นก็ได้ต้องถามวิศวกร อีกทีหนึ่งอันที่สองคือเข็มที่ตอกเนี่ยเกิดการหัก พอหักปุ๊บเนี่ยการตอกก็จะเร็วรวดลงไปเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ อาคารเวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ย เกิดการทรุดตัวในอนาคตซึ่งตอนอยู่ในในในดินเนี่ยเราจะไม่เห็น นะฮะกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วนะต้องต้องอยู่ที่คนคุมงานนะฮะต้องต้องใส่ใจพอสมควรนะฮะอย่างที่สองเนี่ยคือการดัดแปลงนะฮะพวกต่อเติมอาคารต่างๆโดยที่เดิมเนี่ยวิศวกรเนี่ย เขาอาจจะคำนวณไว้แค่ชั้นเดียวนะฮะแต่เวลาเราอยู่ไปอยู่ไปก็อยากจะต่อเติมอีกสักสองชั้นสามชั้นขึ้นมา ไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นเป็นเป็นปัญหา ที่ทำให้การแตกร้าวหรือการ วิบัติของโครงสร้างเกิดขึ้นเพราะน้ำหนักเนี่ยอันนี้คือตัวอาคารเดิมเดิมทำไว้ชั้นเดียวนะฮะพออยู่ดีๆอยู่ไปอยู่มาความต้องการเพิ่มเราก็ไปเพิ่มชั้นห้องนงห้องนอนลูกสาวหรือผู้ชายเนี่ยนะหรือ ใครก็ได้อีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ปัญหาก็เกิดเพราะน้ำหนักเพิ่มการแตกร้าวก็เกิด ตัวนี้ก็ทำให้ปัญหาทำให้โครงสร้างวิบัติได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนอีกอีกอีกข้อหนึ่งก็เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ตัวนี้เนี่ยเอ่อเมืองไทยเนี่ยจะจะเกิดน้อยหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในไอ้ไอ้วงแหวนในการเลื่อนเลื่อนตัวของเปลือกโลกจะมีก็แต่ทางเหนือนะฮะแถวแถวเชียงใหม่เชียงรายตัวนั้นจะมีปัญหา บ้างนะฮะ เหนืออื่นใดก็ เวลาเราจะเพิ่มน้ำหนัก ต่างๆในอาคารซึ่งเดิมเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนเนี่ยก็จะปรึกษาวิศวกรแต่จะให้ดีนะฮะถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะต่อเติมตรงไหน ระหว่างนี้เราไม่มีงบเราทำเท่านี้ก่อนแต่ควรจะบอกวิศวกรไว้ล่วงหน้านะฮะว่าอนาคตเราจะต่ออีกสองชั้นสามชั้นบอกก่อนก็เพื่อเตรียมโครงสร้างไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะฮะเป็นการลงทุนที่ไม่ไม่ไม่แพงมากนะฮะ ส่วนจะมีคลิปต่อๆไปก็จะต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นข้อๆในอนาคตต่อไปนะฮะช่วงนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะ อาจจะเรียกการออกแบบการ ต่อเติมต่างๆหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถถามเข้ามาใน inbox ผมได้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับรอชมคลิปต่อๆไปจากผมนะครับสวัสดีครับ